สวัสดีจ้า วันนี้พี่ยาจะมาทำเมนูหมึก ผัดไข่เค็มนะจ๊ะ ขั้นตอนเราก็จะหมักด้วยไม่ใช่หมักสิแช่น้ำโซดาไว้ก่อนเนาะเพื่อ ลดความคาวของปลาหมึกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มานำน้ำพริกเผากับไข่แดงแล้วก็มีเนื้อไข่เค็มสีขาวผสมไปด้วยนะคะเพิ่มความเค็มกลมกล่อมให้กับ ตัวซอสที่เราจะนำไปผัดนะคะ เราใช้ปั่นเนาะไม่ใช้แบบบดๆเนาะ ถ้าใช้แบบบดมันก็จะมีเศษเขาเรียกอะไรชิ้นส่วน <laughs> แต่ว่าใช้บดเป็นซอสไปเลยอย่างนี้มันก็ จะอร่อยกว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการผัดนะคะวันนี้เราลืมใส่หอมใหญ่นะคะจริงๆต้องใส่หอมใหญ่ด้วย แต่ว่าลืมเตรียมไว้แล้วแต่ลืมใส่ จะใส่อีกก็กลัวหอมไม่สุกกลัวหมึกจะสุกเกินก็เลยตัดไม่ใส่ออก ตัดออกไปไม่ใส่นะจ๊ะอันนี้ซอสที่เราปั่นเอาไว้นะจ๊ะก็คือเนื้อไข่เค็มแล้วก็น้ำพริกเผา แล้วก็ตัวไข่เค็มสีขาว เป็นการเพิ่มความเค็มโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำปลาอะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ เพิ่มความกลมกล่อมให้กับตัวซอสของเราเนาะ เมื่อผัดซอส ที่จริงมันต้องเอาหมึกลงไปผัดกับกระเทียมอะนะแต่ว่า เราไม่อยากให้ปลาหมึกมันสุก มากเดี๋ยวจะเหนียวเนาะเราก็เลยใช้ขั้นตอนนี้โดยการเอาซอสทำให้เขาแตกมันก่อนแล้วก็ นำพริก นะคะพริกชี้ฟ้ากับหมึกผัดรวมกันเลยจะได้สุกพร้อมกันเนาะวิธีใครวิธีมันเนาะแล้วแต่เลยค่ะ เพิ่มซอสลงไปอีกได้ เห็นไหม เราปรับได้ตามใจชอบค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันหอยแบบโซเดียมต่ำนะคะน้ำปลาแบบโซเดียมต่ำนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยจริงๆเพราะว่ามีความเค็มของไข่เค็มอยู่แล้วเนาะ น้ำตาลเราก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าน้ำพริกเผาจะออกหวานอยู่แล้วนะคะ คือสูตรนี้กลมกล่อมแล้วอะค่ะ แค่ใส่ผักนู่นนี่นั่นเสร็จก็ทานได้ก็ มีน้ำมันงาเพิ่มความหอมด้วยนะคะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยง่ายไหม <laughs> ไปละจ้าไปรับประทานกันดีกว่าเนาะฝากไว้ด้วยจ้า